ขอเชิญท่านเข้าสู่การนำเสนอของคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัย รามคำแหง โครงการสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น รุ่นที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2553 ประจำศูนย์จังหวัดบึงกาฬ กรณีศึกษา การจัดการยางพารา อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ ที่มาของจุดเริ่มต้น วิชา LD 726 สัมมนาเครือข่าย การพัฒนาท้องถิ่น เข้าสู่กระบวนการเริ่มสร้างงานประชุมนำเสนองาน เพื่อหาประเด็นปัญหาในการเลือกหัวข้อที่จะนำเสนอ คณะนักศึกษารุ่นที่ 4 ร่วมกันแสดงความคิดเห็น มีมติเป็นเอกฉันท์ด้วยคะแนนเสียง 28-7 เลือกการจัดการยางพารา อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ หลังจากนั้นได้แบ่งกลุ่มย่อยเพื่อแบ่งภาระหน้าที่ในการทำงาน เพื่อจะได้ลงพื้นที่สัมภาษณ์บุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ได้ข้อมูลมากที่สุดและตรงประเด็นมากที่สุด โดยคณะนักศึกษาได้รับโจทย์จากท่านอาจารย์อธิวัฒน์ เจียวิวัฒน์กุล มีการประชุมก่อนลงพื้นที่ ซักซ้อมความเข้าใจ และเตรียมความพร้อมวันที่ 9 กรกฎาคม 2554 คณะนักศึกษาได้ลงพื้นที่อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ ด้วยการดูแลและควบคุมอย่างใกล้ชิดของอาจารย์อธิวัฒน์ เจียวิวัฒน์กุล และได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดี เช่น ภาคการเกษตร โดยท่านอาจารย์นิพันธ์ สุวรรณวงศ์ เจ้าของไร่เจษฎายางพารา ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้การเกษตรของอำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ และเกษตรกรที่ประกอบอาชีพทำสวนยางพาราหลายๆท่านของอำเภอศรีวิไล ภาคธุรกิจโดยคุณเศรษฐวิทย์แก้วหนองฮี กรรมการผู้จัดการฝ่ายการตลาด บริษัทรับเบอร์แลนด์โปรดักต์จำกัด บริษัทรับซื้อยางพาราในเขตจังหวัดบึงกาฬ คุณสวัยยวนแปลง ผู้จัดการสหกรณ์เครดิตยูเนียนภูสิงห์มิ่งมิตร ซึ่งเป็นผู้ให้สินเชื่อแก่สมาชิกชาวสวนยางพารา และอีกหลายๆท่านในอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ ภาครัฐ ได้รับความร่วมมือจากคุณเบญจมาศสุขแสน หัวหน้างานธุรการและพัสดุ สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ คุณอภิชัยจันทนา ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร อำเภอศรีวิไล คุณเกษตรแนบสนิท ตำแหน่งนักวิชาการเกษตรชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มงานวิจัย ยางพารา หนองคาย อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย ที่ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับยางพารา ได้เข้าสัมภาษณ์นักเรียน โรงเรียนบ้านโนนม่วง ตำบลชุมภูพร อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ ได้ทำการปลูกยางพาราในโรงเรียน เพื่อนำรายได้มาจัดทำโครงการอาหารกลางวัน โรงเรียนบ้านโนนม่วง มีนักเรียนทั้งหมด 74 คน คุณครู 5 คน สอนตั้งแต่อนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คุณสงกรานต์ คำพิสัย ตำแหน่งกรรมการบริหาร องค์การสวนยาง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ผู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ย และต้นกล้ายางพารา และสุดท้าย เครือข่ายส่งเสริมสุขภาพโดยพระครูสุตโพธิคุณ เจ้าอาวาสวัดโพชัยศรี ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ กับคุณหมอไกรสอน จุนโยธา พยาบาลวิชาชีพ ชำนาญการ โรงพยาบาลศรีวิไล หลังจากคณะนักศึกษาเก็บตัวอย่างจากพื้นที่จริงแล้ว ก็เข้าสู่การประชุมอีกครั้งหนึ่ง เพื่อระดมสมอง ทดลอง issue book โดยมติที่ประชุม เลือกประเด็นความห่วงใย